สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ แตกกระจายกองทัพยูเครนทำลายรถถังเทพของกองทัพรัสเซียเสียหายยับเยินแตกกระจายไม่มีชิ้นดี และโดรนหย่อนระเบิดยูเครนทำลายบ้านทหารรัสเซียที่ปล้นประชาชนยูเครนไป สุดท้ายถูกโดรนหย่อนระเบิดหย่อนทำลายเสียหายไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพทำลายฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ของประเทศรัสเซียเองในภูมิภาคเบลโกรอดเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และขบวนโดรนพลีชีพยูเครนทำลายขบวนยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียในแนวหน้าการรบใส่ไม่ยั้งแตกกระเจิง เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้ทำลายรถถังเทพของกองทัพรัสเซียที่มาจอดไว้ในพื้นที่โล่งสุดท้ายก็เป็นเหยื่อของอาวุธหนักของยูเครนนะครับถล่มโจมตีซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่รถถังของรัสเซียมาจอดทิ้งไว้ประจำการอยู่นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการโจมตีอย่างรุนแรงของอาวุธหนักของกองทัพยูเครนนะครับที่โจมตีครั้งเดียวระเบิดแตกกระจายสักขนาดนี้นะครับพี่น้องจากเศษเหล็กดีๆของรถถังรัสเซียที่ว่าเก่งนักเก่งหนาสุดท้ายก็กลายเป็นเครื่องพ่นไฟดีๆนี่เองนะครับจากการโจมตีที่แม่นยำของกองทัพยูเครนนะครับซัดตึมใส่ไม่ยั้งป้อมปืนบินไปไหนก็ไม่รู้นะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าทำให้ชาวนายูเครนเอาเหล็กของรถถังเทพรัสเซียไปขายในโรงเหล็กอีกแล้วนะครับเพราะสูญเสียบ่อยครั้งเหลือเกินที่กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินเอารถถังเหล่านี้มาลุกลามประเทศยูเครนสุดท้ายก็กลายเป็นเศษเหล็กดีๆนี่เองนะครับและทหารรัสเซียหลายคนคงจะวิ่งหนีหางจุกตูดไปแล้วนะครับเราเกรงว่าถ้าอยู่กับรถถังเทพเหล่านี้อาจจะถูกสังหารไปพร้อมกับรถถังคันนี้ก็เป็นได้นะครับและยังมีภาพเหตุการณ์ที่รถถังเทพของกองทัพรัสเซียรุ่น ที เจ็ดสิบสอง นะครับถูกกองทัพยูเครนจับได้และทำลายได้น้องแต่เหตุการณ์นี้ไม่มีการระเบิดแตกกระจายนะครับมีแต่เพียงเหตุการณ์ที่มีควันฟุ้งออกมาจากป้อมปืนรถถังของกองทัพรัสเซียนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพราะไม่มีกระสุนปืนใหญ่รถถังอยู่ในรถถังคันนี้นะครับจึงทำให้ไม่แตกระเบิดออกมาแต่สุดท้ายก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพยูเครนก็สามารถทำลายรถถังเทพของกองทัพรัสเซียคันนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่น่าจะสามารถนำไปเล่นงานทหารยูเครนในแนวหน้าการรบได้นะครับเพราะว่าควันฟุ้งซะขนาดนั้นนะครับพี่น้องถ้าจะเอาไปใช้ก็คงต้องซ่อมหนักอยู่พอสมควรนะครับและต้องกลับมาเอารถถังคันนี้ไปซ่อมอีกในระหว่างที่กลับมาเอานั้นคงจะถูกทหารยูเครนเล่นงานแน่นอนสุดท้ายทหารรัสเซียคาดว่าน่าจะวิ่งหนีหางจุกตูดไปแล้วและปล่อยให้รถถังคันนี้ให้ทหารยูเครนโจมตีและถ่ายคลิปวิดีโอ ให้ดูต่างหน้านะครับพี่น้องว่ารถถังเทพของกองทัพรัสเซียที่ว่าเก่งนักเก่งหนาที่มีราคาแพงไม่สามารถทำอันตรายทหารยูเครนได้นะเพราะทหารยูเครนนั้นจัดการไว้เรียบร้อยแล้วทหารรัสเซียก็ทิ้งรถถังเข้าไปเรียบร้อยแล้วส่งผลให้เผด็จการปูตินขายหน้าขายตาไปเลยทีเดียวนะครับที่เอารถถังเทพของประเทศตัวเองของกองทัพตัวเองมาทิ้งที่ประเทศยูเครนเยอะแยะมากมายแบบนี้และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของโดรนหย่อนระเบิดของยูเครนที่ได้ตามไล่ล่าทหารรัสเซียผู้รุกรานนะครับและแล้วก็มาตรวจพบว่าทหารรัสเซียมีฐานที่มั่นอยู่พื้นที่บ้านหลังหนึ่งของประชาชนชาวยูเครนในภูมิภาคคือสอนนะครับที่ทหารรัสเซียมาปล้นไปสุดท้ายก็เป็นเป้าโจมตีของทหารยูเครนนะครับที่บังคับโดรนหย่อนระเบิดนะครับพี่น้องมาบินบนเหนือหลังบ้านหลังนี้นะครับสุดท้ายก็หย่อนระเบิดลงไปส่งผลให้บ้านหลังดังกล่าวนั้นเกิดเหตุการณ์ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและมีการจุดติดของกระสุนในพื้นที่บ้านหลังนี้ด้วยนะครับพี่น้องที่ทำให้ระเบิดแรงมากเป็นช่วงๆนะครับพี่น้องงานนี้ส่งผลให้ฐานทหารของกองทัพรัสเซียผู้รุกรานที่มาปล้นบ้านของประชาชนชาวยูเครนไปไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากบริเวณบ้านหลังนี้นะครับพี่น้องงานนี้ทำให้ทหารรัสเซียผู้รุกรานที่คาดว่าถ้ามีคนอยู่ในพื้นที่บ้านหลังนี้มีทหารรัสเซียอยู่ในพื้นที่บ้านหลังนี้ไม่ตายก็คางเหลืองแน่นอนนะครับถ้าหลบไม่ทันหรือถ้าหลบไปแล้วก็กลับมาอีกทีฐานของตัวเองนั้นก็ถูกทำลายกระสุนคลังแสงของตัวเองที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็ถูกทำลายด้วยน้ำมือของโดรนราคาถูกโดรนหย่อนระเบิดของกองทัพยูเครนทำลายเสียหายไฟลุกโชติช่วงชัชวาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องซัดตึ้มแบบนี้นะครับงานนี้ก็ส่งผลให้รู้ว่าทหารรัสเซียผู้รุกรานนั้นไม่สามารถจะมาปล้นประเทศยูเครนได้ง่ายๆนะครับเมื่อใดก็ตามที่เอาชีวิตและยุทโธปกรณ์มาลุกรานประเทศยูเครนมาปล้นแผ่นดินของยูเครนก็จะมีอาวุธหนักของยูเครนหรืออาวุธราคาถูกของยูเครนแบบโดรนยูเครนแบบนี้ตามไปถล่มไล่ล่าแบบนี้อยู่ร่ำไปนะครับและยังมีผลงานโดรนหย่อนระเบิดของยูเครนอีกคลิปด้วยนะครับที่ได้ตรวจพบเห็นรถถังเทพรัสเซียรุ่น ที เจ็ดสิบสอง นะครับจอดในพื้นที่ป่าละเมาะที่คาดว่า ทหารรัสเซียน่าจะพลางดีแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับถูกกองทัพยูเครนใช้โดรนหย่อนระเบิดทำลายนะครับพี่น้องจนทำให้เกิดระเบิดออกมาและเสียหายยับเยินคาป่าละเมาะแห่งนี้ไปในที่สุดนะครับไม่สามารถนำไปเล่นงานประเทศยูเครนได้ต่อไปและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่โดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนเล่นงานฐานทหารรัสเซียหรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียในพื้นที่ของประเทศรัสเซียเองนะครับในภูมิภาคเบโกรอดเมืองที่ติดกับชายแดนยูเครนนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพยูเครนก็ได้ส่งโดรนมาสอดแนมก่อนนะครับว่ามีฐานทหารรัสเซียหรือที่มั่นของทหารรัสเซียอยู่ตรงไหนบ้างนะครับและสุดท้ายก็ได้ตรวจพบว่ามีสำนักงานแห่งหนึ่งของภูมิภาคเบลโกรอดแห่งนี้นะครับเป็นที่ตั้งของทหารรัสเซียผู้รุกรานจึงได้นำโดรนมาโจมตีซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งนะครับออกมาจากบริเวณที่แห่งนี้นะครับที่เป็นฐานที่ตั้งของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินที่มีทหารรัสเซียหรือเจ้าหน้าที่ทางการของรัสเซียประจำการอยู่นะครับสุดท้ายก็เป็นเป้าโจมตีของโดรนพลีชีพยูเครนราคาถูกครับถล่มโจมตีซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้จนทำให้เกิดระเบิดและควันฟุ้งกระจายและมีเจ้าหน้าที่ทหารรัสเซียออกมาจากตึกแห่งนี้นะครับเพื่อ ดูความเสียหายและตรวจว่าโดนอะไรนะครับสุดท้ายก็รู้ว่าโดนของใหญ่ยูเครนนะครับก็คือโดรนพลีชีพแบกระเบิดที่หนักมากนะครับมาสตึมจนทำให้บ้านแห่งนี้ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลไม่สามารถเป็นฐานที่มั่นของทหารรัสเซียหรือเจ้าหน้าที่ทางการของรัสเซียได้ต่อไปนะครับจากการบังคับโดรนที่แม่นยำของกองทัพยูเครนทำลายใส่ไม่ยั้งที่ตั้งของทหารรัสเซียแห่งนี้นะครับในประเทศรัสเซียด้วยนะครับพี่น้องงานนี้ก็ทำลายพื้นที่ภายในประเทศรัสเซียแล้วนะครับสำหรับกองทัพยูเครนที่ส่งโดรนพลีชีพและอาวุธหนักต่างๆมาโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้กองทัพรัสเซียผู้รุกรานใช้ฐานที่มั่นเหล่านี้ไปโจมตีทหารยูเครนในประเทศยูเครนได้ต่อไปและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ขบวนยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินเคลื่อนที่มาในพื้นที่แนวหน้าการรบที่เมืองคลาโนชอลิฟกานะครับพี่น้องที่ปรากฏแสดงเห็นว่ามีขบวนยานเกราะรถถังของกองทัพรัสเซียมาเพื่อรุกรานประเทศยูเครนสุดท้ายก็หารู้ไม่ว่าชะตาได้ขาดแล้วนะครับเมื่อถูกกองทัพยูเครนใช้ของใหญ่นะครับถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งซัดตึมซัดตึมไม่ยั้งแบบนี้นะครับจากทั้งโดรนพลีชีพปืนใหญ่และอาวุธหนักต่างๆของยูเครนที่ช่วยกันถล่มโจมตีตำแหน่งของรถถังยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียเหล่านี้ซัดตึมซัดตึมแตกกระจายเลยนะครับพี่น้องส่งผลให้ขบวนยานเกราะรถถังมีกลุ่มควันฟุ้งออกมาเลยนะครับและมีการระเบิดแตกกระจายและทำให้ทหารรัสเซียหลายคนต้องวิ่งหนีหางจกตูดไปบางคนที่วิ่งไม่ทันก็ดับสยองคาพื้นที่รถถังเทพของเขาไปเลยนะครับพี่น้องไม่ตายก็คางเหลืองแน่นอนงานนี้สัตตึมขนาดนี้นะครับใส่ไม่ยั้งแบบนี้ส่งผลให้ทหารรัสเซียผู้ลุกรานจำนวนมากดับเตือนดับสยองในพื้นที่หน้าการรบจำนวนมากนะครับจากการที่เอาชีวิตมาทิ้งที่ประเทศยูเครนเพราะว่ามาลุกรานประเทศยูเครนสุดท้ายก็ถูกทหารยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยกำจัดทำลายเสียหายย่อยยับแบบนี้นะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระจุราชหรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองนะครับเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้จะพูดไปชาติพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ